เอาละครับ เฮ้ย ลูกลืมปิดกล่อง ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆ ท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ซีรีส์บรุ๊คเฮเว่นนั่นแหละ วันนี้ผมมาอยู่กับเพื่อนผมอีกแล้ว แล้วเพื่อนผมก็พาพี่มาด้วย ให้รู้จักกับพี่ พี่ของเพื่อนผม ช่องเขาชื่อว่า ผมเห็นช่องเพื่อนเขารีวิว ช่องเขาชื่อว่ารีวิวกล่องสุ่ม แต่อันนี้จะมาทำอะไรเอ่ย ทำอิหยังล่ะเพื่อน แล้วนี่ผู้ใด เพื่อนของพี่ เอาปล้นบ้าน ปล้นบ้านคน
ลูกคิดถึงเสด็จพ่อเสด็จแม่เหลือเกิน แต่ลูกจะอดทน และเฝ้ารอให้ถึงวันที่เราพ่อแม่ลูกกลับมาพบกัน หวังว่าวิบากกรรม
ผู้ใดสิอุ้มลูกอีกแล้วเนี่ย
จะหมดสิ้นโดยเร็ววัน
กดแม่ เฮ้ย เอาลูกตาที่ว่าเกือบจะใส่บักแล้ว เอาทำไม อดัมตับเป็ดแม่นบ่ เกียร์ลูกมีร่างอดัมตับเป็ดอยู่ เดี๋ยวเอากล่องออกก่อน เอ้ย เอ้ย นี่มันนักเรียน เออ นี่เราเป็นอดัมตับเป็ดละ ต้องเอากล่องไว้นี่ เอาเหลือไปเนี่ย
จนจิตใจมันหลุดว้าวุ่นไปหมด
นี่เพื่อน พี่กลับร่างแล้ว ลูกขอเดาว่าพี่อายุ 10 ขวบ แล้วเพื่อนลูกอายุ 8 ขวบ ลูกอายุ 7 ขวบ แล้วคนนี้ผู้ใดเนี่ย ตอนแรกก็เดาว่าเพื่อนของพี่เลยเนี่ย เห็นดีหน่อย พี่ของเพื่อนลูกทำอีหยังอ่ะ พี่ได้เสร็จแล้วเนี่ย ให้ลูกรอพี่เขาแต่งตัวก่อน ทำไมพี่ของเพื่อน ทำไมแต่งตัวเหมือนกำลังสิแต่งตัวเป็น เออ นี่ดิ อีกเรื่องหนึ่งที่คุณอาจจะเข้าใจผิดมาตลอดว่าเพื่อนผมเป็นผู้หญิง แต่ที่แท้เพื่อนของผมเป็นผู้ชายนะครับ เพื่อนผมเป็นผู้ชาย คุณเข้าใจผิดมาตลอดหรือเปล่า ดูที่ในเมืองนี้มีอะไรไหมเนี่ย เฮ้ย กดอะไรทำไมเนี่ย ปิดก่อน โอเค โอเค บ่มีหยัง มันนี่มันสิได้บ่ <coughs> เฮ้ย เทียบลับ บ่มีไผเคยฮู้ บ่มีไผเคยฮู้ โอ้ <laughs> โดนแบนก่อน เฮ้ย ไปปล้นบ้าน เตรียมระเบิด ระเบิดที่นอน เตรียมอุปกรณ์ เตรียมอุปกรณ์ เตรียมลูกถือที่นอนอยู่แล้วเพื่อนบ่เห็น เพื่อนบ่เห็นว่าลูกถือที่นอน เก็บไหม ไปปล้นบ้าน นี่เจ้าของบ้าน อันนี้เจ้าของบ้าน โอ้ย จะได้กระทืบ พอ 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 ไปบ้านละ เออ ไป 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 มึงนี่มึง
คนเช่นนี้แม้มีความผิดอยู่ตรงหน้า ก็จะหาทางหลีกเลี่ยงไปได้ง่าย เสด็จพี่หมายความว่าต้องหาหลักฐาน องค์หญิงขนมน้อยตัวจริงดีกว่า อ๋อ ข้าคิดออกแล้วพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยว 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 มันอยู่ไสเนี่ย อ๋อ นี่เด้
ชาวประชาต่างรู้ดีว่า
นี่หยังด้วยเนี่ย นี่หยังอ่ะ เก็บบ่ได้เลย
ผู้นั้นก็คือ
ตู้เซฟ เงินไปแบ่งเพื่อนด้วย เพื่อน ทำไมเกมมันแลกจังนะ รีบออกไป เพื่อน มันดักรอลูกอยู่หน้าบ้าน รีบออกมา มาบ้านแล้วติ ไป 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 กลับบ้าน กลับบ้าน เอาเป็นพี่ของเพื่อนกลับจาก กับร่างเดิมแล้ว แล้วสิทำหยังต่อล่ะ มัน 8 นาทีแล้วเด้ แค่ตอนบ้านนี่ 8 นาทีแล้วบ่ มา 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 เด้ง หมูเด้ง ขนมเส้นมันบ่ขนมจีนอะ โอ้ย 10 นาที ว้า เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวลูกมึง เปลี่ยนชุด น้อง อ้าว เฮ้ย แบนที่ตัวเองทำไมอ่ะ อ๋อ คนอื่น ขับรถ ไปหาผีมา ฮะ โทรศัพท์วางไว้ก่อนแล้วกัน จะปิดคลิปแล้วนะ ปิดคลิปแล้ว
เขาคงไม่ให้อภัยฉัน
ไปเที่ยวก่อน ไปเที่ยว ไปเที่ยว เดี๋ยวถ่ายคลิปตอนไปเที่ยวก่อน ตอนสุดท้ายก็เป็นตอนไปเที่ยวแล้ว เอามอเตอร์ไซค์ออก กูดบายเด้อ ลูก เอามอเตอร์ไซค์ไปทิ้งเด้อ ลงมอเตอร์ไซค์ไปทิ้งเด้อเพื่อน ปัง เอ้า รถไปทิ้ง <laughs> ไม่ น้องถ่ายคลิป
มีคนมากมายทักผมว่า
ลูกว่าแล้วเพื่อนต้องพูดแบบนี้
ผมจำได้ว่าครั้งแรกผมพบคุณ
เตะ
อาจจะเห็นว่าผู้หญิงที่ยืนโบกรถอยู่กลางถนนเป็นคนบ้า แต่สำหรับผม คุณเป็นผู้หญิงที่น่าทึ่ง ที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อไปหาคนที่คุณรักโดยไม่คิดถึง แต่สิ่งที่คุณได้ตอบแทนจากผู้ชายที่คุณรัก คือการทรยศ แทนที่คุณจะโทษผู้ชายผิด แต่คุณโทษตัวเอง กลัวความผิดด้วย คุณจำได้ไหม ผมพบคุณ
มาม่า มาม่า มาม่าดูน้องถ่ายคลิป มันเห็นหน้าน้องด้วย
ผมบอกตัวเองเสมอว่า ผมจะ
ครับเพื่อน
ปกป้องคุณ ไม่ให้คุณเจ็บเหมือนในอดีต ผมจะใช้ความรักของผม
สิเล่นได้บ่
ผมอยากให้อภัยผม แต่ผมอยากให้คุณรู้จักหัดให้อภัยตัวเอง แล้วก็ให้อภัยคนอื่น คุณจะของดีมาก็แล้วกัน แต่ไอ้เหตุการณ์นั้นทำร้ายคนอื่น ปลดตัวเองจากความแค้น
เอาไปเตรียมหน้าปกไปด้วยนะ เดี๋ยว บ๊ายบาย เอาละครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ แล้วผมก็จะเตรียมหน้าปกไปด้วย โอเค เดี๋ยวเตรียมหน้า เดี๋ยวจะถ่ายหน้าปกตรงนี้เลย แกกูตาย 16 นาทีแล้วเนี่ย